ตอนนี้ผมมีห้อง Discord ของตัวเองแล้วนะครับผมนะ ถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปจอยในห้อง Discord แล้วก็สามารถกดลิงก์ได้ด้านล่างนี้เลยครับผม สวัสดีครับอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Dokkan Battle ครับผมครั้งนี้มันก็มาแล้วเรียบร้อยครับผมนะ นี่ นี่เลย นี่ครับผม นี่เลย เออ Legendary Summon เอส เอส อาร์ Super สิบเจ็ด ที่ผมได้ทำลงไปในชุมชนครับว่ามันเก่งยังไงนะฮะ ผมก็บอกเลยว่ามันค่อนข้างเก่ง แล้วก็มีอีเวนต์อะไรมาไหม มีอีเวนต์ Fight of Despair Future Trunk กลับมาครับผมนะ แล้วก็มีเซลเกม มีโอ้โห ตัวเกี่ยวกับพวก Android กลับมาให้ทำเต็มเลยครับผม แต่ว่าจริงๆ มันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเท่าไหร่หรอกครับ อันนี้เหมือนให้ทำแค่ อี ซี เอ Trunk เนาะ อ่า แล้วใครอยากจะฟาร์มอ่าหมายเลขแปดก็ทำตรงจากอีเวนต์นี้ได้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากในข่าวเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เรารอคอยครับนี่เลย ผมจะเปิดสอง multi นะผมนะร้อย Dragon Stone พอนะครับผม เดี๋ยวมาเอาความสามารถให้อีกให้ฟังอีกรอบนึง เป็นร่างนี้ครับ เป็นสีเขียวตัวร้ายสีเขียวดีมากครับผมนะ เออ ในที่สุดตัวร้ายสีเขียวก็จะมีตัวเก่งๆเพิ่มมาอีกตัวแล้ว ใครที่ยังไม่ผ่านตัวร้ายสีเขียวได้ตัวนี้ไปผมว่าได้ใช้แน่ๆครับ แต่อาจจะจัดยากหน่อยเพราะว่าผมลองดูแล้วตัวร้ายสีเขียวมันไม่ค่อยมีตัวที่เป็น Android เนาะหรือว่า Target Goku มันก็มีแค่เซลล์ตัวเดียว ซึ่งมันก็ไม่ได้ Target Goku ขนาดนั้น มันค่อนข้างจะเล่นยากหน่อย โอเค ผู้นำ จี ที Boss กับ Android Category คีบวกสี่ เอช พี กับได้ครับบวกหนึ่งร้อยห้าสิบครับผมนะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เอาตัวอื่นนำดีกว่านะฮะ แล้วก็ Attack Defense บวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับผม บวกพลังโจมตี กับพลังป้องกันอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อจำนวน Android ที่อยู่ในทีมได้ครับผม สิบเจ็ด คูณเข้าไป ห้า ตัวนี้เท่าไหร่วะ เพราะมันไม่รวมตัวเองครับ สิบเจ็ด คูณ ห้า ช่างมันละกัน แต่ว่ามันบวกกันค่อนข้างเยอะอยู่ ตั้งต้นมาให้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แล้ว บวกอีก สิบเจ็ด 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 อ่ะ ที่อยู่ในโทน อ๋อ มันไม่ได้บวกห้าว่ะ มันบวกแค่สามเอง เอ้ย มันบวกสองเองนะเนี่ย ก็ สิบเจ็ด คูณสองเนาะ เพราะว่ามันนับแค่ตัวที่ตีใน turn เดียวกันเท่านั้น แล้วก็บวกเพิ่มอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เมื่ออต่อจำนวนโกคู target โกคูที่โจมตีใน turn เดียวกัน อ่า แปลว่ามันควรเน้นหมายเลข สิบสาม นะครับ อันนี้ผมว่ามันเล็งกับหมายเลข สิบสาม ได้ค่อนข้างดีมากๆเลย แล้วก็ลด damage ที่ได้รับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับผม แล้วก็จะบวกพลังโจมตีอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สาม turn ถ้า turn นั้นเนี่ยเราถูกโจมตีไปแล้วครับผมนะ เออ คือตอนแรกเนี่ยมันเหมือนยังจะแทงไม่ได้ใช่ไหมเออ แต่พอหลังจากที่เราตีมาแล้วเนี่ย หลังจากที่เราโดนตีแล้วเนี่ย มันก็จะแทงได้ คือน่าจะเจ็บในดอกแรกครับผม แล้วก็จะลด damage ที่ได้รับ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วก็จะบวกพลังโจมตีอีก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับสาม turn หลังจากที่โดนโจมตีนะฮะ แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คีบวกหนึ่งต่อการจำนวนโจมตีที่ได้รับนะฮะ มากที่สุด เจ็ด ครับผม ก็คือถ้ายิ่งโดนตีเหมือนมันจะยิ่งเพิ่มคีแหละ แต่ว่าต้องต้องมาลุ้นอีกทีนะครับว่ามันจะเพิ่มคีให้เราไหม มากสุด เจ็ด นะฮะ Hailstorm Raise Attack หนึ่ง turn ทำ Colossal Damage to Enemy และ Lower Defense ครับผม ส่วน Active Skill ค่อนข้างจะโอเคนะ อ่า Effect ก็คืออ่าทำ damage ใส่ enemy ครับผมนะ คือยิงไปเลยปุ้ง แล้วก็ lower attack defense สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์หนึ่ง turn ทุกอย่างเกี่ยวกับ สิบเจ็ด หมดเลยนะฮะ แล้วก็จะสามารถใช้ได้เมื่อตัวละคร โจมตีเจ็ดครั้งในการต่อสู้เจ็ดครั้งหรือมากกว่าค่อนข้างจะใช้ยากไปนิดนึงนะแต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะ ก็คือมันมันไม่ได้มันบอกแต่ character นี่ผมไปอ่านมาว่าเป็นตัวละครตัวไหนก็ได้ที่ตีมันก็คือมีใครตีไปเจ็ดรอบก็ได้แล้วฮะ ก็คือถ้าไม่โดนซีลไม่ตายหรืออะไรประมาณ turn ที่สามมันก็ใช้ได้แล้ว แต่นี่มันคือมันมันกดใช้ได้เลยปะเออเนี่ยมันกดใช้ได้เลยนะครับสิบเจ็ดโอเคมา ก่อนอื่นเลยเราไปขัดดวงกันก่อนอ้าโอ้โหเกือบกดแล้วโอ้โหโกคูเกือบกดแล้ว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 แต่ผมแนะนำนะครับจริงๆผมก็อยากเปิดแค่ห้าสิบแหละครับ แต่มันคงไม่ได้อะผมเปิดสักร้อยพอสักร้อย Dragon Stone พอครับผม อืม อย่างน้อยก็เปิดสักสองแล้วกัน ร้อยหนึ่งไอ้ห้าสิบมันอาจจะน้อยไปแต่จริงมันควรเปิดแค่ห้าสิบครับผมแต่ถ้า Rising Carnival นี่คือผมเปิดห้าสิบอะผมไม่เปิดร้อยหนึ่งอะไม่คุ้ม อันนี้มันยังพอแบบลุ้น แอล อาร์ ตัวอื่นได้อีกไงเออโอเครอบนี้เราไม่มีดวงกับตู้นี้แล้วมาขัดดวงให้ไปเรียบร้อยสิบเจ็ดมา ขอร้องละสิบเจ็ดผมไม่ได้อะไรกับตู้กาชาที่ผ่านมาเลย <laughs> กว่าจะได้ก็ต้องนานขอดวงดีหน่อยเถอะมาครับ ไปสิบเจ็ดสุดหล่อ let's go เอ็ม วี พี ไม่ใช่เหรอ เฮ้ย เฮ้ย เอ้ยเอ้ยเอาว่ะโอ้โหมาก็โกคูแบล็กครับผมนะแต่ตอนแรก ไม่ได้เลยผมได้เรียบร้อยผมนะโกคูแบล็กมาอือมิติโลเซ่ว่ะไม่ต้องลุ้นแล้วครับไม่ต้องลุ้นแล้ว <laughs> โอ้โห โอ้โหตัวเดียวมาเลยครับผมโอ้โห เยี่ย เยี่ยบอยเยี่ยบอย สิบเจ็ดช่วงนี้ มาอีกสักรอบสิอีกสักรอบแค่สองรอบพอจริงผมอยากหยุดแล้วว่ะหยุดเลยได้ไหมอ่ะ ผมไม่อยากเปิดต่อแล้วว่ะมันไม่ผมจะได้ไปเก็บไปเปิดห้าปีต่อ เฮ้ยเอาไงดีวะเนี่ย มาอีกสักรอบแล้วกันไม่เป็นไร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  แม่ โอ้โห โอ้โหอีกสักตัวไหมอีกสักตัวไหมอีกสักตัวไหม <laughs> หลายคนคงเกลียดผมแน่นอนห้าสิบ Dragon Stone มาเลยว่ะ เฮ้ยนี่หรือว่าเรากำลังเข้าสู่ loop เดิมครับผมก็คือห้าสิบ Dragon Stone ได้ แอล อาร์ Goku Ultra Instinct โอ้โหแต่รอบหน้าผมไม่น่าได้ไม่น่าได้อะไรละ มาอีกรอบไม่ต้องกดครับรอบนี้ไม่กดรอบนี้ไม่กดแต่ตัวข้างตู้ค่อนข้างไม่โอเคอะสำหรับผมนะเอ้ยอุ้ย สิบเจ็ดไอ้สิบแปดคุริลินว่ะ แต่รอบนี้ไม่น่าได้อะไรครับ รอบนี้จะได้ข้างตู้ โอเคโอเคโอ้ยปังตัวนี้มันเอามาอีกแล้วเหรอ อืม แอล อาร์ ตัวไหนก็ได้ได้ไหม เออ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 โอเคบูปิกโลอู้ได้มาอีกตัวแล้วครับ เอ้ยผมว่าผมค่อนข้างมีความสุขว่ะ แต่พอแล้วนะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว <laughs> เราเปิดมาห้าสิบ Dragon Stone ได้เลยครับช่างมันละไม่ต้องไปทำอะไรกับมันแล้วฮะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูก่อนนี่ครับ Treasure สิ่งที่ผมรอคอยมานานมาก เหรียญทองครับนี่เอ้าตัวเต็มอุ้ยกำลังจะกดเท่ๆเลยแม่แต่ผมได้มาเรียบร้อยผมนะเดี๋ยววันนี้ต้องมานั่งไลฟ์กันแล้วว่ะ <laughs> แต่จริงๆนั่งไลฟ์ไปมันทำอะไรไม่ได้หรอกต้องไปทำ แอล อาร์ ตัวมันนะนะ จะมีไหมวะ <laughs> จะมีว่าสิบเจ็ดเนี่ยสิบเจ็ดเฮลอ๋อมีอยู่อ่ะไม่มีเลยนี่ว่ะ ไม่มีเลยเออมีตัวหนึ่งเดี๋ยวผมเอาไปฟาร์มได้อยู่ไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งนั่งฟาร์ม อี ซี เอ ด้วยวันนี้ นี่ครับผมนะอ๋อ very good <laughs> โอ้ยต้องได้ใช้งานแล้วครับผมนะโอ้โหได้เรียบร้อยครับผมเป็นผู้นำ จี ที คนเดียววิธีเก็บเหรียญคือไปเก็บด่านเก่ามาเจ็ดสิบ สามสิบห้าเหรียญครับแล้วก็ไปเก็บอีกเป็นสิบเหรียญรวมกับเก็บด่าน story นะครับผมไม่ยากเท่าไหร่เก็บเหรียญไม่ยากมันไม่ใช่ Fight Battle เนาะ โอเคแล้วก็ยังมี แอล ไอ ตัวนี้ผมยังไม่ทำต้องมาลองจัดทีมดูหน่อยละ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวขายตัวละครก่อนอย่าเพิ่งไปตอนนี้ผมยังไม่ปิดคลิปนะรอคลิปยาวกว่านี้หน่อยครับนี่คลิปมันแค่ประมาณหกนาทีเราได้เลยครับ ไม่ต้องให้ลุ้นเลยมากไง ไหนดูข้างตู้อีกทีข้างตู้ ข้างตู้มีแต่พวกแบบอย่างเงี้ยเออตัวละครไม่ค่อยดีแต่โนวาเชลลอนผมว่าโอเคนะตัวข้างตู้อะแต่แบบ เนี่ย <laughs> เอามาทำไมวะไอ้สิบเจ็ดเนี้ยถ้ามุดเป็นใครยังแบบ ใครเพิ่งจะเริ่มเล่นผมแนะนำตัวนี้นะเพราะมันค่อนข้าง support ได้ค่อนข้างดีแล้วถ้าเอาตัวนี้มาคือดูดิ มันเอามา sup ทีมได้ดีมากครับถ้าใครได้ไอ้สามตัวนี้มาผมว่าทำทีมค่อนข้างได้ดีเลยมีทั้งสิบเจ็ด fighter Hell Hell Fighter สิบเจ็ด สิบเจ็ดจากนรกกับสิบเจ็ดปกตินะฮะ แล้วก็มีโนวาเชนรอนมีโอชินิเชนรอนนะฮะโกคูตัวนี้เฉยๆมากอันนี้ไม่โอเค โอเคผมว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแหละ ได้สิบเจ็ดมานะฮะเดี๋ยวก่อนขายตัวละครเพิ่มก่อน ขายตัวอะไรดีแต่ผมได้บูพิกผมโอเคผม ผมดีใจอ่ะได้บูพิกโกโลมาเพิ่มอย่างน้อยก็ไม่ได้ตัวละครที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกันวะแต่ปังเมื่อกี้ผมอาจจะไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่เพราะว่าผมได้มาเยอะแล้วไงโอ้โห ได้ทำกันเรียบร้อยครับ ทุกคนจะต้องมากด dislike แน่นอนเลยตอนนี้ เฮ้ยอย่าโกรธผมเลยอยู่ดีผมก็ได้เห็นใจผมหน่อยเหอะผมไม่ได้เลยนะเอาจริงที่ผ่านมาเนี่ย ที่ผ่านมาเห็นใจผมหน่อยเหอะกาชาที่ผ่านมาผมไม่ได้เลยอ่ะ เห็นแก่กาชาโกคูหน่อยแล้วกันเออ คือโกคูผมไม่ได้เลยเว้ยทุกท่านเห็นใจผมหน่อยเหอะ จะมาบอกว่าผมได้มาตลอดก็ไม่ไม่ใช่เรื่องว่า <laughs> แบบดวงดวงผมมัน ก็นะก็ดวงดีแหละ <laughs> ไม่เถียงครับอ่ะขายตัวละครไป เฮ้ยแลกจีเลนได้ยังจีเลนจะเป็นหนึ่งตัวที่ผมต้องไปนั่งทำนะเว้ย จีเลนเดี๋ยวผมต้องไปนั่งเก็บในด่านของมันนะ <laughs> ใช้ได้วะเฮ้ยใช้ไม่ได้อะจีเลนด่านนี้มันต้องยัดปูโอ้โหปูผมหมดว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้ไอ้ถ้วยนี้แลกเอาก็ได้เยอะเว้ยมีเยอะมีเยอะ ไปเคลียร์ Super Battle Road มาหมดแล้ว มาจีเลนจีเลน เฮ้ยมันยังตัวละครเต็มอยู่เหรอวะเนี่ยโอ้โหต้องกี่ตัววะเนี่ย ฮะอีกกี่ตัวเนี่ยฮะ เดี๋ยวผมขาดอะไรบ้างวะเนี่ยมีตัวไหนที่คนต้องอ๋อมันมีไอ้นี่ด้วยนี่หว่า มีพวกที่มันตัวติดตัวละคร อา นะครับ อืมโอเคงั้นเดี๋ยวผมค่อยไปแลกจีเลนทีหลังแล้วกันเนาะ part นี้เรามาจบกันตรงนี้ดีกว่าเออ แม่ รู้สึกดีจริงๆรู้สึกสดชื่นว่ะโอ้โหแต่ตอนแรกผมง่วงๆมาเมื่อกี้คือไปนอนมาใช่ไหมตื่นมาเคยทำคลิปแบบเออรีบเสร็จจะได้กลับไปนอนต่อตัดคลิปเสร็จจะได้กลับไปนอนต่อตอนนี้กูตื่นเลยครับตื่นเลยคือตื่นแบบตื่นเลยอ่ะ <laughs> ตื่นเลยมาปุ๊บโกคูแบล็กกูช็อกเลยครับ จบ จบคลิปกันอย่างแบบ happy ending นะครับผมนะมันติเดียวกูมาเลยนะครับขอขิงขอขิงหน่อยไอ้พวกที่ผมมันเกลียดไอ้พวกที่มันเกลียดผมมันจะได้อิจฉาตายไปซะ <laughs> โอเคก็ขอจบคลิปการมาเปิดกาชา สิบเจ็ด แต่เพียงเท่านี้ครับผมนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์ subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปอ่า Dokkan Battle ดีต่อไปด้วยนะครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม